Oxidative stress นะมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดรโจกันนะครับ
Every cell in your body contains these little structures known as mitochondria. They're the engines
เขาบอกว่าทุกๆเซลล์ของเราเนี่ยนะมีเครื่องยนต์นะครับ มีเครื่องยนต์ <laughs> ที่มันสร้างพลังงานเราเรียกว่าไมโทคอนเดรีย ในภาพนี้เขาก็เขียนให้ดูนะว่า เห็นไหมครับว่า Dr. Joe เขียนง่ายๆก็คืออาหารออกซิเจนเข้าไปสู่ไมโทคอนเดรียครับ แล้วทำให้เกิดไฮโดรเจนเกิดน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์นะด้านขวามือนะฮะแต่เรานะมีอีกลูกศรหนึ่งคือ ATP ก็คือพลังงาน ภาพนี้ก็ดีนะครับ ง่ายดีนะ
that burn our food and create the energy that drives everything we are.
เขาบอกว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยมัน burn มันคือเผาผลาญอาหาร แล้วก็ให้พลังงานที่มันขับเคลื่อนทุกอย่างในร่างกายของเรา
And everything that we do. It drives the thoughts that you think in your brain.
มันช่วยขับเคลื่อนความคิดในสมองของเรานะครับ
It drives the muscles that enable you to walk and
มันช่วยขับเคลื่อนกล้ามเนื้อของเราทำให้เราเดินเราวิ่งได้
run. And <clears throat> in principle, the mitochondrion is not very different from the internal combustion engine that drives your automobile.
จริงๆแล้วไมโทคอนเดรียเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับระบบของเครื่องยนต์นะครับ ที่มีการเผาผลาญน้ำมันให้กลายเป็นพลังงาน
Takes in food, in its case, gasoline.
แต่เครื่องยนต์แทนที่จะใช้อาหารก็คือใช้แก๊สโซลีนหรือน้ำมัน
It takes in oxygen, it burns that fuel, and it produces energy in a useful form.
แล้วก็ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเผาผลาญน้ำมันนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์
One of the things that mitochondria have in common with internal combustion engines is that they are not 100% efficient.
สิ่งหนึ่งที่ไมโทคอนเดรียกับระบบการเผาผลาญน้ำมันเนี่ยเหมือนกันก็คือมันทำงานไม่ได้ 100% นะครับ
They're byproducts. Ideally, we'd like for all of that fuel to appear as water vapor and carbon dioxide. And
จริงๆแล้วเราอยากให้การเผาผลาญเนี่ยมันจบลงเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับจบเป็นน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์
a perfectly designed engine, that would be the case. We have Built a perfect
เรายังไม่สามารถทำให้มันเป็นเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ได้
designed engine yet. Your car produces all kinds of byproducts, and your cells produce some of the very same byproducts.
แต่มันมีอย่างอื่นๆอีกเยอะนะครับเขาเรียกว่าเป็นผลพวงที่เกิดจากการเผาผลาญเนี่ยร่างกายของเราก็เหมือนกันสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นผลพวงจากการเผาผลาญอาหาร
Specifically, one of them is this free radical, the
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะมันสร้างสิ่งหนึ่งก็มีลูกศรลงมาเนี่ยเราเรียกว่า free radical นะหรืออนุมูลอิสระชื่อว่า super oxide นะครับถ้าทั้งหมดนะมันไปทางขวาหมดเลยไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะแล้วก็ ATP เนี่ยมันจะโอเคแต่ตอนนี้มันเกิดออกซิเจนที่มีเครื่องหมายเป็นลบ
superoxide radical. It's called superoxide because it's like oxygen, only it's super. Oxygen is what
มันเหมือนออกซิเจนแต่บอกว่าแต่มันเป็นซูเปอร์ออกซิเจนครับ
supports the combustion process. This is even more reactive than oxygen.
มันมีปฏิกิริยาสูงมากกว่าออกซิเจนซะอีกนะครับ
It's really super oxygen. It's a
เพราะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าซูเปอร์ออกซิเจนนะหรือซูเปอร์ออกไซด์นั่นเอง
very potent oxidizing species. It's toxic to cells.
มันมีขั้วที่สามารถไปทำปฏิกิริยาสูงแล้วก็เป็นสารพิษของเซลล์นะครับ toxic
It's toxic to the parts of your car that produce
กับมันในรถยนต์ก็คือมันมีพิษต่อรถยนต์ของเรานั่นแหละครับ
Your cars have catalytic converters to deal
ในรถยนต์เนี่ยนะมีสารมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า catalytic นะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงของที่มันแย่ๆเนี่ยเปลี่ยนได้ ครับ
with this toxic byproduct. And your cells also have catalytic converters.
ร่างกายของเราก็จะมีตัวเปลี่ยนเหมือนกันครับตัวเปลี่ยนไอ้สิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย
Those catalytic converters are called enzymes.
แล้วก็ตัวเปลี่ยนในร่างกายของเราที่มาเปลี่ยนของแย่ๆที่มันเป็นอนุมูลอิสระเราเรียกว่าเอนไซม์ครับ
They're called, in some cases, antioxidant enzymes.
แล้วบางครั้งเนี่ยนะเราก็เรียกเฉพาะว่ามันเป็น antioxidant enzyme ก็คือเอนไซม์ต้านอนุมูล อิสระ
Such as superoxide dismutase and
อย่างเช่นชื่อว่า superoxide dismutase ที่เราเคยได้ยินนะ
catalase. They serve exactly the same function as catalytic converters.
มันก็เลยทำงานที่จะเป็นตัวเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีในเครื่องยนต์เนี่ยให้มันดีได้นะครับ